สวัสดีท่านคณะกรรมการตรวจงานวิจัยในชั้นเรียนนะคะ ดิฉันนางสาวนันทวรรณตอบงาม เป็นคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วันนี้จะขอนำเสนองานวิจัยในชั้นเรียน เรื่องผลการจัดการเรียนรู้แบบฐานสมรรถนะ ร่วมกับแนวคิดการพัฒนาทักษะปฏิบัติของเดวีด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบปัญหาเป็นฐาน ในรายวิชาศิลปะพื้นฐาน ดนตรีของนักเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ ขอเล่าถึงปัญหาที่มาและความสำคัญของการจัดทำงานวิจัยในชิ้นนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของตัวชี้วัดนะคะ กลุ่มสาระศิลปะจะประกอบไปด้วยทัศนศิลป์ ดนตรี แล้วก็นาฏศิลป์มีสามสาระด้วยกัน ในส่วนของดนตรีแยกออกเป็นอีกสอง part ก็คือดนตรีไทยแล้วก็ดนตรีสากล ตัวชี้วัดเยอะมากนะคะ ทีนี้สพฐก็ประกาศออกมาว่าจะมีการปรับตัวชี้วัดให้เป็นตัวชี้วัดปลายทาง ตัวชี้วัดระหว่างทาง ตัวชี้วัดระหว่างทางนี้จะใช้ในการประเมินเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน ส่วนตัวชี้วัดปลายทางจะใช้ในการประเมินเพื่อดูผลลัพธ์ของนักเรียน เมื่อตัวชี้วัดมากทำให้ระยะเวลาในการเรียนมาก เรียนไปนักเรียนก็ใช้ความรู้หรือว่าเอาไปใช้งานไม่เป็น ขาดทั้งในเรื่องของสมรรถนะหลักในการประเมิน แล้วก็สมรรถนะหลักในการในรายวิชาที่จะต้องประเมินด้วย ดังนั้นผู้วิจัยจึงได้คิดแนวทางในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ฐานสมรรถนะร่วมกับแนวคิดของการฝึกปฏิบัติของเดวีโดยใช้ตัวชี้วัดปลายทางเป็นปัญหา หรือว่าการเรียนรู้ด้วยปัญหาเป็นฐานเอามาเป็นตัวตั้งนะคะ เป็นจุดประสงค์ข้อหนึ่ง และอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะพัฒนานะคะ กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแผนเนี้ยเพื่อเอามาใช้ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ เกิดพึงความพึงพอใจต่อนักเรียน เพื่อยกระดับในเรื่องของสมรรถนะและทักษะในด้านดนตรีไทยให้มากยิ่งขึ้น ต่อไปจะเป็นเรื่องของการใช้แนวคิดในการวิจัยนะคะ ผู้วิจัยใช้ในเรื่องของสมรรถนะหรือ competency based นะคะ เอามาใช้ในการเป็นตัวตั้งในการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นในเรื่องของความรู้ ความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะ ซึ่งสามตัวเนี้ยมันจะอยู่ในแผนการจัดการเรียนรู้อยู่แล้ว แต่สมรรถนะทำอย่างไรให้ไปถึงสมรรถนะ นั่นคือจากเดิมเราใช้ เค พี เอ มีการปรับเปลี่ยนมาเป็น เค เอส เอ K ก็คือ knowledge S ก็คือเรื่องของ skill A ก็คือเป็น attitude จากนั้นปรับอีกค่ะ จากแค่ skill ยังไม่พอ จาก skill เนี่ยจะต้องเด็กๆจะต้องนำความรู้เนี้ยเอาไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้ การที่นำความรู้ไป apply หรือเอาไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ อันนี้จะเกิดเป็นเขาเรียกว่าสมรรถนะขึ้น ถ้าใช้บ่อยๆ ใช้บ่อยๆ ก็จะเกิดเป็นสมรรถนะที่คงทนแล้วก็ถาวรเกิดขึ้น ดังนั้นผู้วิจัยก็เลยคิด เอ่อ รูปแบบนะคะ การจัดการเรียนรู้แบบนี้เอามาสร้างนะคะ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อเอามาใช้ในงานวิจัย โดยหวังว่านะคะ ตั้งสมมุติฐานเอาไว้ว่าแผนการจัดการเรียนรู้เนี้ยจะมีประสิทธิภาพเหมาะกับการจัดการเรียนรู้ แล้วก็มีคุณภาพระดับความพึงพอใจนะ ตั้งแต่ แปดสิบ ขึ้นไป ตั้งไว้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมาทดลองใช้ในขั้นต่อไป จากปัญหาแนวทางและสมมุติฐานที่ผู้วิจัยได้วางไว้นะคะ ตอนนี้เราได้ตัวชี้วัดปลายทางตั้งมาเป็นปัญหานะคะ เพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้ในการแก้ปัญหาแก้สถานการณ์ แต่กระบวนการ กระบวนการระหว่างที่จะไปแก้ปัญหา จะต้องมีการฝึกฝน จะต้องมีการเรียนรู้ ในช่วงนี้ผู้วิจัยใช้ สอง แนวคิดด้วยกัน นั่นคือแนวคิดเรื่องของทักษะปฏิบัติของเดวี่นะคะ รวมถึงเขาเรียกว่าการเรียนรู้ในรูปแบบของอิงสมรรถนะเอามาผสานกัน จัดเป็นรูปแบบของการเรียนรู้แนวใหม่นะคะ เพื่อเน้นเรื่องของทักษะ ทักษะย่อย เรื่องของกระบวนการกลุ่ม เรื่องของการคิดวางแผน การนำเสนอไอเดีย การออกแบบ และนำผลงานนั้น นอกจากจัดแสดงแล้วนะคะ เขาจะต้องเอาไปบูรณาการสร้างเหตุการณ์ หรือว่าคิดว่าดนตรีเนี้ย วงดนตรีนี้จะนำไปเล่นในชีวิตจริงได้อย่างไร อันนี้คือขั้นตอนนะคะ กระบวนการที่ผู้วิจัยใช้ในงานวิจัยครั้งนี้สำหรับกรอบแนวคิดของการวิจัยก็จะแบ่งเป็นตัวแปรต้นแล้วก็ตัวแปรตามนะคะ ตัวแปรต้นก็คือในเรื่องของแผนการจัดการเรียนรู้ที่ประกอบไปด้วยกระบวนการเรื่องของการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ เรื่องของการฝึกปฏิบัติทักษะแบบของเดวี่ แล้วก็การเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน จะมีผลลัพธ์หรือว่า เอ่อ ตัวชี้วัดนะคะ โดยที่มุ่งที่จะดูในเรื่องของผลสัมฤทธิ์การเรียนในรายวิชาของดนตรี เรื่องทักษะปฏิบัติในรายวิชาดนตรี ความสามารถในการแก้ปัญหา แก้สถานการณ์ แล้วก็ประเมินในเรื่องของความพึงพอใจเจตคติต่อการจัดการเรียนรู้ตามแผน สำหรับวิธีดำเนินการวิจัยนะคะ จะใช้กลุ่มเป้าหมายก็คือเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน สามสิบสอง คนนะคะ จัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ จำ กำหนดเวลาไว้ทั้งหมด เอ่อ สี่ สัปดาห์นะคะ สัปดาห์หนึ่งสอนทั้งหมด สอง คาบด้วยกันนะคะ ตัวแปรก็คือเรื่องของแผน เรื่องของ เอ่อ การจัดการเรียนรู้นะคะ เอ่อ มีเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยก็คือแผน แบบทดสอบก่อนเรียน หลังเรียน แบบสังเกต แบบสัมภาษณ์นะคะ แบบประเมิน แบบประเมินค่าความพึงพอใจ แบบประเมินการจัดการเรียนรู้นะคะ แล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลก็คือเป็นการจัดการ เอ่อ ทั้งเชิงปริมาณแล้วก็เชิงคุณภาพค่ะ เมื่อดำเนินการจัดการเรียนรู้จบแล้วนะคะ จึงได้นำข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิตินะคะ โดยวิเคราะห์ในเรื่องแรกก็คือประสิทธิภาพของแผน โดยมีผู้เชี่ยวชาญร่วมทำการวิเคราะห์ แล้วก็ประเมินความเหมาะสมความถูกต้องนะคะ ได้ค่าเฉลี่ยที่ สี่จุดเจ็ดแปด นะคะ อยู่ในระดับที่ดีมาก ประสิทธิผลของกระบวนการหรือว่าการจัดการเรียนรู้นะคะ มีประสิทธิภาพสูง สูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ ซึ่งในตอนแรกตั้งไว้ที่ แปดสิบ แต่ว่าเมื่อทำการวิเคราะห์ข้อมูลออกมาแล้ว อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าหก เอ่อ และ เก้าสิบหกจุดสองห้า นะคะ ผลการเรียนนะคะ ก่อนเรียน หลังเรียน เมื่อเปรียบเทียบกันนะคะ ก็เขาเรียกว่าด้านหลังเรียนนั้นสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ จุดศูนย์ห้า ค่ะ เรื่องของความพึงพอใจ ความพึงพอใจ ผู้เรียนมีความพึงพอใจ แล้วก็มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้อยู่ในระดับที่มากที่สุดนะคะ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้า ด้วยกัน จากข้อมูลทั้งทางด้านปริมาณแล้วก็คุณภาพสรุปออกมาแล้วก็จะเห็นได้ว่า เอ่อ แผนการจัดการเรียนรู้เนี้ยมีประสิทธิภาพ เอ่อ ในระดับที่ดีมากนะคะ ซึ่งเป็นผ่านการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าประสิทธิภาพของการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของฐานสมรรถนะ แล้วก็ ทักษะปฏิบัติของเดวีโดยใช้ตัวชี้วัดตัวชี้วัดปลายทางเอามาเป็นปัญหาเอามาเป็นฐานในการสอนนั้นทำให้การเรียนรู้เนี้ยมีเขาเรียกว่า ได้ผลดีได้ผลดีมากนะคะโดยข้อมูลนั้นมีนัยสำคัญทางสถิติที่ จุดศูนย์ห้า ก็คือเป็นที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะเป็นผลที่น่าพึงพอใจนะคะแล้วก็มีผลเขาเรียกว่า อี หนึ่ง อี สอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเทียบกันแล้ว จากที่ตั้งเป้าไว้ว่าที่ แปดสิบ แปดสิบ นะอันนี้ค่อนข้างสูงมากอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าหก กับ เก้าสิบหกจุดสองห้า แล้วก็ผู้เรียนมีความพึงพอใจในการเรียนมากที่สุดโดยเฉพาะในเรื่องของเนื้อหาเนื้อหาที่จัดการเรียนรู้แล้วก็เรื่องของกิจกรรมการเรียนรู้อันนี้เป็นที่ประทับประทับใจเด็กๆมากที่สุดนะคะเดี๋ยวอันดับต่อไปเนี่ยจะเป็นผลงานให้ให้ดูนะคะซึ่งเราใช้ตัวชี้วัดปลายทางเอามาเป็นปัญหาแล้วก็ให้เด็กๆเขาได้ทดลองแก้ปัญหาอันนี้ไม่ได้ฟิกเลยในเรื่องของดนตรีไทยดนตรีสากลขึ้นอยู่กับเด็กๆว่าจะดีไซน์จะออกแบบกันอย่างไรอันนี้ฝึกในเรื่องของสมรรถนะการทำงานร่วมกันเรื่องของสมรรถนะเรื่องเทคโนโลยีเรื่องของทางด้านดนตรีเรื่องของการทำงานเรื่องของกระบวนกระบวนการกลุ่มอันนี้จะครอบคลุมมากนะถือว่าการจัดการเรียนการสอนตามงานวิจัยเนี้ยประสบความสำเร็จแล้วคุณครูก็รู้สึกว่าประทับใจกับงานวิจัยในครั้งนี้ค่ะขอบคุณท่านคณะกรรมการค่ะ
สอง สาม
เอ่อสวัสดีครับพวกเรากลุ่มมืดกำลังสอบจะมาสอบเรื่องเอ่อสอบเพลงถนอมนวลครับ
หนึ่ง สอง สาม
อ่าสวัสดีค่ะเอ่อพวกเราชื่อกลุ่มแว่นวันนี้เราจะมาแสดง เอ่อการสร้างสรรค์วงดนตรีในรูปแบบเปียโน ไวโอลินแล้วก็วีโอลาค่ะวันนี้เราจะแสดงเพลงชื่อว่าถนอมนวล หนึ่งสองสาม